สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่า นะครับ กับครูวัฒน์สอนดีดพิณนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับถามเข้ามาหลาย อาจารย์ครับว่าซั่นลองแนะนำวิธีการ เล่นสองสายให้ใหม่เบิ่งกันนะว่าซั่น <laughs> นะครับมันคือยากแท้ว่าซั่นมันสิยากก็ต่อเมื่อนะครับเฮาฝึกซ้อมหน่อย นะครับถ้าเฮาฝึกซ้อมหน่อยยากแท้แน่นอน แต่ถ้าเฮาฝึกซ้อมหลาย นะครับมันจะคำว่ายากมันสิบ่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า เฮาฝึกซ้อมเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่กำลังรู้สึกว่ามันยากให้ซ้อมหลายๆซ้อมหลายๆซ้อมหลายๆแล้วก็ซ้อมหลายๆนะครับมันสิเล่นได้ดอกนะครับเนาะอ่ะสองสายที่ผมว่านั่นนะครับนั่นก็คือการดีดสายสองลง สายหนึ่งสิเป็นลงขึ้นเร็วๆสิเป็นลงขึ้นเร็วๆนะครับ นะครับแบบนี้นะครับเนาะโน้ตที่มีหยังนะครับโน้ตก็สิมี ลาลาซอนลาลาลาโดลาลานะครับ อ่าแบบนี้นะครับลาซอนลาลาลา ต่อไปก็ลาเลลาโดลามีลาเลลาซอนลามีนะครับ ลาเลลาโดลามีลาเลลาซอนลามีนะครับ ลองต่อกันเบิ่ง นะครับแบบนี้นะครับให้ฝึกจนกว่าจะคล่องอ่ะ ฝึกอยู่ลูกเก่านี่แหละครับ ฝึกไปฝึกมาให้มันอ่าฟังลื่นหูฟังม่วนให้ได้นะครับเนาะเนี่ยกับประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ตอนน้องผู้ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นนะครับเนาะผู้ใดสนใจสิเล่นพิณออนไลน์กีตาร์พิณออนไลน์หรือว่าอยากได้พิณนะครับอยากได้เอฟเฟกต์อยากได้เครื่องดนตรีนะครับชนิดใดบนโลกใบนี้นะครับสามารถหาให้ได้นะครับเนาะติดต่อสอบถาม ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ แปด เจ็ดครับ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ